มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารความดีนะครับ หลายคนฮะสงสัยว่าธนาคารความดีนั้นมันคืออะไร แล้วจริงหรือไม่จริงฮะในการที่จะเอาความดีเนี่ยเป็นแลกเป็นเม็ดเงินได้นะครับ วันนี้เราจะได้พูดคุยกับทางด้านของประธานสถาบันการเงินชุมชนตำบลหนองสาหร่ายนะฮะอยู่ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อยู่เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวครับ ตอนนี้ท่านคุณศิวโรจน์อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณศิวโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยฮะช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของธนาคารความดีหน่อยฮะว่ามันมาอย่างไรบ้างครับ
เบื้องต้นเนี่ยเนาะเราเจอหน้ากันวิถีชีวิตเราเนี่ย
ครับ
เจอหน้ากันเราก็ซักถามกันว่าเป็นไงสบายดีไหมมีความสุขดีหรือเปล่า
ครับ
นะครับหลายคนก็ส่ายหน้าว่าไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยสบาย
อืมครับผม
ก็ถามว่า เป็นอะไรบ้างล่ะที่ไม่ค่อยสบาย ก็บอกถ้า อาชีพก็รายได้น้อยอาชีพก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
ครับ
ดังนั้นวิธีการเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองถามทั้งชุมชนเลย ว่าถ้าเราจะมีความสุขมีความดีมีความสุขได้เนี่ยมีอะไรเป็นมูลเหตุเป็นปัจจัยบ้าง
อืม ครับผม
ถามทั้งตำบลเลยเนาะจากการประชุมของแต่ละหมู่บ้าน
ครับ
ซึ่งเราได้ข้อสรุปว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องมีความดีอยู่9เรื่อง
ครับผม
นะครับอย่างเช่นถ้าใครเป็นผู้นำก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีสุขภาพต้องดีอาชีพต้องดีครอบครัวต้องดีอะไรเงี้ยครับ แล้วเราจะมีความสุข ซึ่งเวลาเราได้9เรื่องเนี่ยเราก็ใช้คำว่าสภาผู้นำ
ครับ
มาประชุมแล้วก็ประกาศเป็น สัญญาใจของเราที่เราจะทำกัน ว่าต่อไปนี้คนทั้งตำบลเลยต้องทำความดีอย่างน้อย9เรื่อง
ครับผม
ผ่านมาอีกประมาณเกือบ10เดือน ก็เจอก็ถามเป็นไงมีความดีทั้ง9เรื่องแล้วเนี่ย มีความสุขดีหรือยัง
อืมครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเรื่องนู้นยังไม่ดีเรื่องนี้ยังไม่ดีก็น่าจะไม่มีความสุข ก็เลยต้องใช้รูปแบบกระบวนการเหมือนเดิมก็คือให้แต่ละคนช่วยบอกช่วยพูดกันหน่อย
ครับ
ว่าไอ้ที่มันยังต้องดีอีกเนี่ยมันเรื่องอะไรบ้าง ก็สุดท้ายก็คือต้องมีความดี23ข้อ
อืม
67ตัวชี้วัด
ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่ทั้งตำบลเราบอกมา และเราก็ใช้คำว่าสภาผู้นำเนี่ยประกาศเป็นธรรมนูญความสุขของเราก็คือคำสัญญาที่ทุกคนเนี่ย จะต้องทำแบบเนี้ย ใครเป็นผู้นำก็ต้องทำให้ชาวบ้านมีความสุขด้วยการเป็นผู้นำที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม
ดังนั้นเวลาเรามี คนทำเยอะๆเนี่ยเราก็คิดต่อไปว่าเอ๊ะถ้า เรามีความดีกันเยอะๆเนี่ย แล้วจะไปเก็บไว้ที่ไหน
ครับ
เราก็เลยคิดสร้างธนาคารความดีขึ้นนะครับ เพื่อเอาไว้เก็บความดีของแต่ละคนที่มีความดีแต่ละเรื่องแต่ละด้านแต่ละด้านเพื่อรวบรวมไว้เพื่อที่จะได้ดูเป็นหลักฐานว่าใครดีเรื่องไหนอย่างไร
อืม ครับผม
กับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับคำว่าความดีในความหมายของเราเนี่ย ก็คือสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับเรา ครอบครัวชุมชนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ครับผม
อันนี้แหละคือความหมายคำนิยามความดีของเราดังนั้นใครก็ตามที่ทำเรื่องแบบนี้ เป็นคนดีทั้งหมดเลย
อืมครับผม
แต่สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินบ่อยๆก็คือไอ้ความดีไม่รู้จะทำไปทำไม
อาครับ
ถ้าทำแล้วไม่เห็นมันจะได้ดีสักที ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าจะทำความดีให้มันมีประโยชน์ได้ยังไงความดีต้องกินได้ได้ยังไง ใครทำดีต้องได้ดีเราจะมีหลักฐานยืนยันช่วยเหลือเขาได้ยังไง
ครับผม
อันนี้คือหลักคิดที่เราคิด และที่สำคัญก็คือในชุมชนเรามีการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สิน การสร้างการออมด้วยการตั้งสถาบันการเงินของเราเองคือมีธนาคารของเราเองนะครับ
ครับผม
ดังนั้นเพื่อให้ความดีมันชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือ ถ้า ใครมีปัญหาเดือดร้อนต้องการใช้เงิน ใช้ความดีที่คุณมีนั่นแหละ
อืมครับ
สามารถค้ำประกันเอาเงินออกไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน
ครับผม
จากความดี23ข้อเนี่ยนะครับถ้าใครมี11ข้อ มาขอใช้ไปได้เลยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน
ครับ
ถ้ามี15ข้อ เอาเงินที่เอาไปเนี่ย 10,000 บาทไม่ต้องเสียดอกเบี้ยถ้าเกินหมื่นก็ต้องเสียดอกเบี้ยร้อยละ 9ต่อปี
ครับ
ถ้ามี18ข้อก็ 15,000 บาทไม่ต้องเสียดอกเบี้ยถ้ามีครบเลย23ข้อ 20,000 ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
ครับผม
อันนี้คือวิธีการที่เราใช้ความดีซึ่งเป็นนามธรรมเนี่ยให้มันเป็นรูปธรรมให้ได้เพื่อเราจะได้ทำดีกันเยอะๆแล้วเราจะมีความสุข
ครับผม
อันนี้คือกระบวนการที่ไปที่มาที่เราทำมาครับ
ครับผมครับ ทำแบบนี้เนี่ยแล้วทางด้านของธนาคารความดีเนี่ยจะได้กำไรที่เป็นเม็ดเงินจากส่วนใดบ้างอะครับ
ธนาคารความดีเนี่ยน้องไม่เกี่ยวกับเงินเลย
อืมครับ
แต่เราจะมีสถาบันการเงินอันนี้เกี่ยวกับเงิน นั่นหมายถึงว่าสถาบันการเงินเนี่ยมีหน้าที่แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินของชาวบ้าน
อืมครับผม
กับสร้างการออมของชาวบ้านกับสนับสนุนเป็นแหล่งทุนของกับอาชีพต่างๆของคนทั้งหมดเลย
ครับ
ส่วนธนาคารความดีเนี่ยเป็นที่ที่เก็บความดีอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเงิน
ครับผม คล้ายๆกับเป็นหลักฐานใช้ค้ำประกันในการไปกู้เงินยืมเงินอะไรแบบนี้เปล่าครับ
เพียงแต่ว่า ใช่ครับจะคล้ายๆแบบนั้น
ครับผม
ซึ่งครั้งแรกๆเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าฉันไม่ต้องจดชื่อฉันหรอกเพราะฉันไม่ต้องการกู้เงิน
อืมครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเข้าใจผิดแล้ว คือการรับรองความดีการที่คุณเป็นคนดีเนี่ยคุณไม่ต้องกู้เงินก็ได้แต่เราอยากจะรู้ว่าคุณดีเรื่องไหน
ครับผม
เพื่อจะได้เอาเป็นแบบอย่าง สมมติเขาดีเรื่องนี้เราก็ให้เขาเป็นแบบอย่างเรื่องนี้คนอื่นก็ได้ทำตามเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้น อันนี้คือบางทีความเข้าใจก็จะ
ครับ
ไม่ค่อยตรงกันก็ต้องทำความเข้าใจเนาะ ทุกคนที่มีการจดบันทึกความดีไว้เนี่ย
ครับผม
คุณไม่จำเป็นต้องไปใช้แหล่งทุนก็ไม่ต้องใช้แต่ถ้าคุณมีปัญหาเมื่อไหร่ หาทางออกไม่ได้ เราจะช่วยคุณให้ได้ด้วยความดีที่คุณมี ซึ่งเวลาเราใช้เรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ครับผม
ผลที่เราเห็นชัดเจนก็คือหนี้นอกระบบ คำว่าหนี้นอกระบบก็คือไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันเขา
ครับผม
จึง ต้องไปเอาหนี้ที่กู้ที่อื่นมา19 ล้าน 3 แสน
ครับ
เราทำให้มาอยู่ในระบบของสถาบันการเงิน ในระยะเวลา4 ปี
อืมครับ
ซึ่ง จากดอกเบี้ยร้อยละ 2ต่อวันร้อยละ 5ต่อวัน มาเป็นร้อยละ 9ต่อปีครับ ชาวบ้านก็มีความสุขและเป็นหนี้อย่างมีความสุขครับ
ครับ ครับผม
อันนี้คือรูปแบบที่เราจะดูแลชาวบ้านดูแลสังคมแล้วทำให้เกิดความสุขขึ้นได้ยังไง
ครับ ทีนี้ฮะเรื่องของผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับเพราะว่าจากดูที่ฟังมาแล้วเนี่ยเป็นการเรื่องของการออมความดีเพื่อที่จะใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันซึ่งปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการไปกู้ยืมหนี้นอกระบบเนี่ยถ้าปกติเนี่ยเราไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรไปประกันเนี่ยการกู้ยืมในหนี้ในระบบเนี่ยจะทำได้ยากมากผลตอบรับจากโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างฮะชาวบ้านที่ได้ทำครับ
ครับ ครับ โอ้ยชาวบ้านดีใจมาก ชาวบ้านดีใจมากเพราะเขาทุกข์มากนะครับกับคำว่าหนี้นอกระบบ
ครับผม อืมครับ
เพราะดอกเบี้ยมันมหาโหดเลยทั้งตำบลหนองสร่ายเนี่ยนะครับ เรามีหนี้ทั้งหมดเนี่ย ประมาณ100 ล้าน
ครับผม
ซึ่ง100 ล้านเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบ19 ล้าน 3 แสน
ครับเกือบ20 ล้านนะฮะ
กลายเป็นว่าไอ้หนี้นอกระบบ19 ล้านกับหนี้ในระบบอีก80 ล้านเนี่ย
ครับ
ดอกเบี้ยหนี้นอกระบบมากกว่าดอกเบี้ยในระบบ ดังนั้นแต่ละปีเราจึงต้องทำหาเงินใช้
ครับผม
เป็นดอกเบี้ยให้เขาเนี่ยปีนึงเกือบ 20-30 ล้านบาท อันนี้คือความทุกข์ทรมานของชาวบ้านดังนั้นเวลาเราเปิดเรื่องนี้ให้เนี่ยเปิดโอกาสให้เขาแบบนี้ชาวบ้านมีความสุขมาก
ครับผม
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคนในชุมชนว่าเขาเป็นคนตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงดูพ่อแม่ช่วยเหลืองานสังคมช่วยเหลือทั้งหมดเลยแต่เขาไม่มีหลักทรัพย์แค่นั้นเอง
ครับ
แค่เขาไม่มีหลักทรัพย์ แล้วไม่สามารถไปกู้ เงินจากสถาบันการเงินหลักๆได้เนี่ยเขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหมมันไม่ใช่เลยนะครับ
อืมครับ
ดังนั้นเวลาเขาไปเอาเงินเพื่อที่จะมา ให้ลูกเรียนบ้างมาประกอบอาชีพบ้างเนี่ย เมื่อไม่มีมันก็ต้องหาแหล่งทุน
ครับ
แต่พอหาแหล่งทุนแล้วต้องมีหลักทรัพย์เนี่ย คนจนส่วนใหญ่นะครับ จะไม่มีหลักทรัพย์แต่เขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนดีจะดูแลเขาได้ยังไง
ครับ
ดังนั้นเวลาเราทำเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้เขาหลุดพ้นออกจากคำว่าหนี้นอกระบบได้เนี่ยอันนี้ชาวบ้านมีความสุขมากครับ
ครับผมครับทางด้านของแหล่งเงินทุนต่างๆฮะมีกระแสตอบรับอย่างไรบ้างเพราะปกติเนี่ยตนจะต้องมีหลักทรัพย์เนี่ยมาค้ำจำนำกับตนเนี่ยจึงถึงที่จะเอาเงินออกไปใช้ได้แต่อันนี้เป็นแค่ความดีที่มีการจดบันทึกไว้แหล่งเงินทุนต่างๆเขาว่ายังไงกันบ้างฮะ
แหล่งเงินทุนเนี่ยเบื้องต้นเขาไม่ค่อยรู้กระบวนการของเราเนาะ
ครับ
ไม่รู้กระบวนการว่าเรามีวิธีการยังไงที่จะคนนี้จะได้ตังค์ปะเนี่ย จะต้องผ่านอะไรบ้างเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วย
ครับผม
เพราะเขาไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่พอเขาเริ่มเข้าใจเนี่ยเขาก็เห็นด้วย เพราะว่าการที่ใครจะมาเข้าช่องนี้ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันต้องผ่านกระบวนการค่อนข้างเยอะก็คือต้องผ่านเวทีของแต่ละหมู่บ้านมา สมมติผมเองเนี่ยผมจะขอใช้ทุน 50,000 บาท ผมอยู่หมู่ที่ 4ก็ต้องเข้าร่วมประชุมวันประชุมของหมู่ที่ 4ก็คือทุกวันที่ 5ของเดือน
ครับ
ถ้าหมู่อื่นก็แต่ละวันนะครับแต่ละวันไม่ซ้ำกันดังนั้นผมก็ต้องเสนอว่าอ้าวนายศิโรจน์ เจนิยมขอใช้เงินสัก
ครับผม
50,000 เพื่อมาใช้หนี้นอกระบบ 30,000 อีก 20,000 มาใช้ประกอบอาชีพ
อืม
คนทั้งหมู่บ้านก็จะมองว่าไอ้ศิโรจน์น่าสมควรจะให้ไหม
ครับ
ถ้าให้ก็ให้ถ้าไม่ให้ก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวทำดีเพิ่มมา พอละให้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมเองในศิวโรจน์เนี่ย1ต้องปลูกผักไว้กินเองอย่างน้อย7ชนิด
ครับ
2ต้องพยายามเก็บเงินออมให้ได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเดือนหนึ่งไม่น้อยกว่า200 บาทต้องเก็บออมให้ได้3ต้องรักคนอื่นด้วยการสมทบเงินเข้าสู่กองทุนสวัสดิการเพื่อดูแลทั้งตำบลเนี่ยปีละ400
ครับ
บาท
ครับ
4ต้องร่วมกระบวนการการลดหนี้สินของตัวเองให้ได้5ต้องจดบันทึกรายรับรายจ่าย อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องทำ
ครับ อืม
ดังนั้นเวลา ใครทำแบบนี้ปุ๊บกรรมการก็จะมาดู เอ๊ะคนนี้ เงิน 50,000 เนี่ย จะกู้ไปเนี่ยเขามีรายได้เท่าไหร่ ไปดูซิเขาทำอาชีพอะไร
ครับ
50,000 เนี่ยจะส่งเดือนละกี่บาท500 600หรือ 1,000 เอ๊ะถ้าส่งไม่ได้อาชีพคนนี้คุณมีรายได้ทั้งครอบครัวคุณมีกี่คน ถ้าอาชีพหลักไม่พอเดี๋ยวเราจะส่งเสริมอาชีพเสริมให้
ครับ
คุณอยากทำอาชีพเสริมอะไรอันนี้คือกระบวนการที่ เราคิดช่วยกับคนที่กล้าที่จะเป็นไทยกับตัวเองคือรู้ว่า ต้องการแก้ปัญหาเรื่องหนี้
ครับผม
ใครบ้างที่กล้าอาสาว่าฉันจะไม่เป็นหนี้อีกแล้ว อันนี้เราช่วยด้วยวิธีการแบบนี้ครับ
ครับผม
ดังนั้นถ้าอาชีพหลักเขารายได้ไม่พอเราจะมีทีม ทำหาอาชีพเสริมไม่ว่าจะเป็นปลูกผักเพิ่มเลี้ยงไก่หรือแม้แต่แปรรูป จ้างแรงงานอะไรก็ตามเราจะมีทีมช่วยอยู่
ครับ
ดังนั้นเวลาเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเงินที่เขาขอกู้ไปเนี่ยมันไหลเข้ามาในระบบอยู่แล้ว
ครับผม
และชุมชนเราก็เป็นคนคอยดูคอยให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเวลาเรามีรูปแบบแบบนี้หน่วยงานที่เป็นสถาบันการเงินหลักๆก็ ก็เห็นด้วยส่วนหนึ่งเนาะ
ครับผม
เนื่องจากเขาหัวเขาก็คือหัวต้องไม่มั่นใจไม่เชื่อใจเป็นหลัก
อืมใช่ครับ
แต่คนในชุมชนเรารู้ว่าคนนี้มันเป็นยังไง
ครับผมครับ
งานวัดทุกวันมันไปกวาดวัดทุกวันเลยงานโรงเรียนงานหมู่บ้านช่วยยกโต๊ะเก้าอี้พ่อแม่ดูแลอย่างดีทำนาทำไร่ไม่เคยขี้โกงไม่เคยทุจริตเหล้าไม่กินอะไรเงี้ย
ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนอย่างนี้ เพียงแต่แค่เขาไม่มีหลักทรัพย์ที่จะ ต่อยอดกับธุรกิจหรืออาชีพที่เขาทำแค่นั้นเอง
อืมครับผม ครับคุณศิโรตม์ฮะอีกหนึ่งคำถามฮะเรื่องของที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการปฏิบัติงานเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหนี้เสียหรือว่าคุณที่ไปกู้ยืมเสร็จแล้วเนี่ยไม่นำเงินมาชำระคืนแบบนี้บ้างไหมฮะ
ครับอันนี้คือต้องใช้คำว่าโชคดี
ครับผม
ที่ว่าไม่มีหนี้เสีย
อืมครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีการยืดหยุ่นเรื่องเวลาบ้าง
ครับ
ทำไมจึงไม่มีหนี้เสียเนื่องจากนอกจากกระบวนการติดตามเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยนะครับถามว่าถ้าใครจะขี้โกงสมมติจะไม่ใช้คืนเนี่ยเรามีวิธีการยังไง
ครับผมครับ
ประการแรกก็คือ ถ้า3 เดือนไม่มาเนี่ยเราก็มีทีมให้กำลังใจเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไง จึงมาไม่ได้ มันขาดส่วนไหนมันต้องเติมอะไร
ครับผม
ส่วนที่สอง วันประชุมของแต่ละหมู่บ้าน ผมเองซึ่งเป็น ผู้รับผิดชอบก็ต้องเอาชื่อเนี่ยไปแจ้งที่ประชุมให้ที่ประชุมรับทราบ ว่าคนชื่อนี้ ที่คุณเคย อนุมัติเงินกู้ทั้งหมู่บ้านให้เขาเข้าถึงแหล่งทุนได้เนี่ยตอนนี้ไม่ได้ใช้เงินมาแล้วนะ2 เดือน3 เดือนละ
อืมครับ
ใครเป็นญาติเขาบ้างนามสกุลนี้บ้างอยู่ไหมถ้าอยู่ก็ไปใช้หน่อยเดือนละ500 600อันนี้คือวิธีการที่เราใช้
ครับ
กับส่วนที่สองถ้าคืนนั้นไม่ได้มาประชุม อันนี้อาจจะเป็น เฉพาะพื้นที่เนาะที่อื่นอาจจะทำไม่ได้ก็คือ
ครับครับ
จะพูดถอกระจายข่าวเพื่อที่จะให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนยังไง กับสุดท้ายก็คือถ้ายังไม่ได้เงินคืนคนในหมู่นี้ จะยังเข้าถึงแหล่งทุนไม่ได้จนกว่าคุณจะนำเงินส่วนของคนที่ค้างอยู่เนี่ย มาใช้คืนก่อน คนอื่นจึงจะมีสิทธิ์เข้าถึงแหล่งทุนได้ด้วย
อืมครับ ครับผมครับ
นั่นเท่ากับว่าทั้งหมู่บ้านต้องรับผิดชอบพร้อมๆกันต้องช่วยกันพร้อมๆกันเลย แต่สิ่งที่เป็นปัญหาของเรานะครับที่ทำให้ชาวบ้านล่าช้าเนี่ย
ครับผม
ไม่สามารถส่งได้ตรงเนี่ย เราเจอผลกระทบเมื่อครั้งโครงการเมื่อปี 47 48 และ57 58เลยเนาะรับจำนำข้าวเนี่ยเนาะ
ครับ อืมครับผม
เนื่องจาก เวลาจำนำแล้วเราไม่ได้ตังค์ชาวบ้านก็ต้องมาผ่อน กับสถาบันการเงิน แล้วหลังจากนั้น2 ปี 3 ปีปีนี้นะครับ
ครับ
รัฐบาลขอความร่วมมือว่างดการทำนาปัง
อืมครับ
เพื่อเอาน้ำไปช่วยเหลือคนที่อื่นก่อนของเราเนี่ยเราไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำเรื่องอุปโภคบริโภคไม่เป็นไร ดังนั้นเวลาเราไม่ได้ทำนาปังปุ๊บเนี่ย รายได้เราก็หายไปครึ่งหนึ่งของแต่ละปี
ครับผม
อันนี้คือเป็นปัญหาบ้างที่ทำให้เราต้องยืดหยุ่นกับ การ เลื่อนเวลาออกไปอย่างเช่นปกติ อาจจะชำระเดือนหนึ่งเนี่ย500อ้าวก็เหลือ300ก่อน
ครับ
อันนี้คือเหตุผลที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆ
ครับผม
ดังนั้นเราจึงอนุโลมได้อันนี้คือปัญหาที่เกี่ยวกับการผิดชำระหนี้ครับหนี้ศูนย์ไม่มีเพียงแต่ว่ามีการยืดหยุ่นมีการปรับ
ครับ
เรื่องระยะเวลาการชำระคืน
ครับผมครับสุดท้ายนี้ครับคุณศิวโรจน์ครับถ้าหากมีหน่วยงานหรือว่าชุมชนใดเนี่ยสนใจอยากจะจัดตั้งสถาบันธนาคารความดีแบบนี้บ้างจะทำอย่างไรจะติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยอาจจะโทรศัพท์มาที่ผมก็ได้นะครับ
ครับ
081 763
ครับผม
7341
อืมครับผม
หรือโทรไปที่สำนักงานก็คือ034
ครับ
682 031หรือ เข้าไปใน Facebook
มีเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
ธนาคารความดีตำบลหนองสาหร่ายก็ได้ลองเข้าไป
ครับผม
สอบถามคอมเมนต์ดู หรือจะพิมพ์ชื่อศิวโรจน์จิตนิยมเนี่ยนะครับก็จะเห็นเรื่องราวหลายเรื่อง
ครับผม ครับผมครับผมเช้านี้ต้องขอขอบคุณครับผม
ห รืออาจจะไปดูพื้นที่ไปแลกเปลี่ยนตรงโน้นได้เลยนะครับที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
อืม ครับผมครับท่านครับขอขอบคุณครับวันนี้เช้าวันนี้ครับเป็นประโยชน์มากๆครับสำหรับธนาคารความดีนะครับโอกาสหน้าคงจะได้พูดคุยกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ยินดีมากครับยินดีมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นก็เป็นเรื่องของธนาคารความดีนะฮะเป็นอีกหนึ่งโครงการฮะจากที่หลายที่เนี่ยประสบปัญหาเรื่องของการเวลาที่จะไปกู้เงินเนี่ยจะต้องมีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันครับถึงจะนำเงินออกมาได้แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีนะฮะที่ให้คนในชุมชนคนในหมู่บ้านได้มีส่วนร่วมกันในการที่จะค้ำประกันบุคคลคนใดเนี่ยว่าเป็นบุคคลดีแล้วก็ให้การช่วยเหลือกันนะครับด้วยกับนำเอาเงินนะฮะออกมาใช้ได้นะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อตามรายละเอียดเมื่อสักครู่นะที่ทางด้านของคุณศิวโรจน์ให้มานะครับหรือว่าจะเข้าไปใน Facebook นะธนาคารความดีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ